เคโนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยค่ะ แต่ไฟฟ้าเข้าถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 329 ตารางวาค่ะ พร้อมสวนผลไม้ หลากหลายเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศรายล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ แบบนี้เลยค่ะ พิกัดอยู่ที่หนองตากยา ท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ329 ตารางวาพร้อมบ้าน ราคา 1,450,000 บาท ตัวบ้านหลังนี้นะคะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีที่จอดรถได้ 2 คันค่ะ กู้ได้เต็มนะคะ กู้ได้เต็ม 100% ค่ะ มีบริการยื่นสินเชื่อให้ด้วยนะคะ อยู่ใกล้กับเซเว่น ซีเจ ตลาดนัด วัด โรงเรียนต่างๆนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ พร้อมโอนได้เลยนะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้ด้วย อากาศเย็นสบายเป็นธรรมชาติตลอดทั้งวัน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พร้อมห้องเก็บของด้านหลัง มีสปริงเกอร์บนหลังคาค่ะ และล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นส่วนตัวค่ะทุกท่าน อยู่ในเขตของเทศบาลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่ใกล้ตลาดค่ะ อยู่ห่างจากตัวอำเภอท่าม่วงประมาณ 25 กิโลเมตรนะคะ บ้านหลังนี้ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัดถ้ำเสือ มีนายคาเฟ่ วัดถ้ำแก้ว และอื่นๆอีกด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมแปลงจริง มีเบอร์ติดต่อใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ โทรคุยนัดหมายตรวจสอบเลขโฉนดและแนวเขตรวมถึงสภาพแวดล้อมให้ชัดเจนและสบายใจก่อนตัดสินใจนะคะ JK โนเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ขอลาไปก่อน แต่ก่อนจากกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันก่อนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปจากช่อง JK โนสวัสดีค่ะ